ชาวเน็ตสุดฟิน ทิมพิธา ถ่ายรูปร่วมเฟรม แอฟทักษอร และลูกสาวลงอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่น Good to see you today ทำไอจีแทบแตก หลายคนรู้จักกันดีสำหรับ แอฟทักษอร คุณแม่คนสวยสุด strong หลังจากที่สาวแอฟโสดมานานหลายปี หลายคนต่างก็ลุ้นให้มีรักครั้งใหม่เร็วๆ โดยช่วงหลังมานี้สาวแอฟก็ถูกจับจิ้นกับหลายคอยอ หนึ่งในนั้นก็คือ ทิมพิธา โดยล่าสุดทิมพิธาก็เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ถ่ายรูปร่วมเฟรมกับแอฟทักษอร และยังมีน้องพิพิง กับน้องปีใหม่ อยู่ในรูปด้วยพร้อมแคปชั่น Good to see you today โดยหลังจากโพสต์ดังกล่าวชาวเน็ตที่เชียร์ทั้งคู่ก็เข้ามาคอมเมนต์สนั่น อาทิน่ารักมากๆเลยครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชียร์นะคะ จีบเลย ทำไมเราเขิน น่ารักมากค่ะ รักเขารักทั้งสองครอบครัว อ้ายให้คนเดียวเลยค่ะ ไม่ต้องข้อคิว อะไรยังไงนะ ปูพรมแดงให้แม่แอฟเดินไปหัวแถวได้เลยค่ะ ส้มยอม ผายมือ